ปฏิปทาของพระอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปทีโป เมื่อครั้งเดินธุดงค์ไปสู่ภาคใต้นั้น นับได้ว่าเด็ดเดี่ยวนัก เนื่องจากทางภาคใต้สมัยนั้น พระธุดงค์มีน้อย แม้จะจาริกผ่านไปให้เห็นอยู่บ้าง ก็มีอยู่ไม่มาก ส่วนพระประจำถิ่นที่ของภาคใต้เอง ท่านก็มีเดินธุดงค์เหมือนกัน แต่เป็นส่วนน้อย บางรูป ท่านเดินธุดงค์เพียง 5-10 ปีเป็นอย่างสูง ที่เกินกว่านั้น หายากเต็มที เมื่อพระธุดงค์ในพื้นที่มีน้อย ทำให้ญาติโยมชาวภาคใต้ ไม่ค่อยรู้จักพระธุดงค์กันเป็นส่วนมาก ฉะนั้น พระธุดงค์จึงเป็นที่สนใจของชาวบ้านเสมอ แต่พวกชาวบ้านก็ไม่รู้จักประเพณี ไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตร การขบฉัน การอยู่อาศัย คณะธุดงค์ของพระอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปทีโป เดินทางธุดงค์ต่อไป โดยมีสัจจะอยู่อย่างหนึ่งว่า การเดินธุดงค์ต้องมีจิตใจกล้าหาญ อดทน แม้ตายที่ไหน เอากระดูกทิ้งที่นั่น พระอาจารย์เปลี่ยนและคณะ ได้รอนแรมไปในป่าเขา มาสุดทางเอาที่อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช และได้ไปพักปฏิบัติธรรม อยู่ที่วัดโคกตะกอน พักที่ชายป่า วัดโคกตะกอน เป็นเวลา4 วัน ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ลำบากสักหน่อยในเรื่องขบฉัน คือชาวบ้านศรัทธาน้อย บิณฑบาตได้ไม่มาก ฉันไม่สู้อิ่ม เพราะเราฉันหนเดียว คนทำบุญจริงๆนั้นน่ะ หายากมากที่สุด บางวันได้อาหารเพียงถ้วยเดียว บางวันได้ข้าวอย่างเดียว คณะของอาตมาเดินธุดงค์ต่อไปจังหวัดตรัง เมืองตรังนี้แม้จะพบบ้านผู้คนน้อย แต่ก็หนักแน่นในธรรมะดีมาก มีจิตเป็นกุศล ใส่บาตรดี ได้ของแห้งบ้าง เป็นน้ำบ้าง พออิ่มแต่ละมื้อ เวลากลางคืน มีชาวบ้านมาพูดคุยด้วย เพราะว่าเมืองตรังนี้ ประชาชนจากหลายภาคด้วยกัน มาตั้งรกราก พูดกันรู้เรื่อง รู้สาเหตุดีพอสมควร ที่ประทับใจมาก ก็เมื่ออาตมานำหมู่คณะไปพักกลางกลดบนภูเขาลูกหนึ่ง ในอำเภอกันตัง มองลงมาเบื้องล่าง เป็นสวนยางพารากว้างใหญ่สุดสายตา ดุจพรมสีเขียวผืนใหญ่ ปูไว้บนพื้นดิน มองดูเย็นตาดีเหลือเกิน พอตกกลางคืน อาตมานั่งสมาธิภาวนา จิตใจสงบเยือกเย็นดีมาก พอจิตสงบ ก็กำหนดรู้ว่า บริเวณเบื้องล่างนี้ อดีตเป็นสนามรบ ที่มีบรรดานักรบล้มตายเป็นจำนวนมาก วิญญาณนักรบเหล่านั้น ต่างก็ได้รับทุกขเวทนา ร่ำร้องวิงวอน กระเสือกกระสนอย่างน่าสงสาร อาตมาจึงแผ่เมตตาให้เขาเหล่านั้น ได้รับความสุข ปลดเปลื้องความทุกข์ด้วยธรรมบารมี เพื่อจิตวิญญาณเหล่านั้น จะได้ไปเกิดตามภพภูมิ ตามที่ได้สร้างกุศลมา คืนนั้นทั้งคืน พระอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปทีโป นั่งสมาธิ เดินจงกรมตลอดรุ่ง สถานที่สงบ ลมพัดโชยเย็นดี ความง่วงเหงาไม่มีเลย เลยปฏิบัติตลอดรุ่งติดต่อกัน ไปจนสว่าง รุ่งเช้า อาตมาและหมู่คณะ ก็ออกเดินธุดงค์ไปอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร แต่ก็เป็นเวลาเกือบค่ำมืด ดังนั้นจึงได้เข้าพักปักกลดที่วัดโพ อำเภอหลังสวนนั่นเอง การภาวนาที่นี่ดูสงบ จิตรวมสู่ความเป็นหนึ่งอย่างรวดเร็ว อาตมาจึงเร่งรีบทำภาวนาจนดึก เดินจงกรมแล้วก็พักผ่อนเล็กน้อย หลังพักผ่อนพอสมควรแล้ว รุ่งเช้า พระอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปทีโป พร้อมด้วยคณะได้ออกบิณฑบาต จึงมองเห็นสภาพที่แท้จริงเต็มตา ซึ่งก็ได้เห็นว่า วัดโพนี้ดูคับแคบไปสักหน่อย ผู้คนเริ่มพลุกพล่าน ยิ่งสายยิ่งมาก จึงไม่เหมาะที่จะทำภาวนา สิ่งที่ดีของการภาวนาในวัดโพก็คือ บริเวณแม่น้ำหน้าวัด ซึ่งพระอาจารย์เปลี่ยนได้เห็นพญานาคนอนขดตัวเฝ้ามองดูอยู่ ใต้แม่น้ำ วัดนี้ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเท่าไหร่นัก เมื่อพระอาจารย์เปลี่ยนและหมู่คณะไปนั่งทำภาวนา เขาจึงเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงแผ่กุศลไปให้ แล้วก็ไม่เห็นอะไรอีก หลังจากรับบาตรเสร็จแล้ว ก็ออกเดินธุดงค์ ไปสำรวจบริเวณป่าไม้ เพื่อจะอยู่ภาวนาธรรม ตอนสายๆ ก็ไปพบถ้ำเขาทอง ซึ่งอยู่ห่างจากวัดโพมากพอสมควร และอยู่ในอำเภอหลังสวนด้วยเช่นกัน พระอาจารย์เปลี่ยน ได้พิจารณาดูพื้นที่ เห็นมีความสงบดี จึงบอกหมู่คณะว่า จะพักปฏิบัติธรรมกันที่นี่ เมื่อไปถึง ก็มีชาวบ้านป่าใกล้ๆนั้น ชวนกันไปหา แล้วก็บอกว่าที่ถ้ำเขาทองนี้ ผีดุมาก เกรงว่าพวกท่านจะอยู่กันไม่ได้ เพราะเคยปรากฏว่า มีใครมาอยู่ก็ต้องหนีไป พระอาจารย์เปลี่ยน ก็บอกเขาไปว่า ญาติโยมไม่ต้องเป็นห่วง อาตมาและหมู่คณะ มาบำเพ็ญธรรมกรรมฐาน มาศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า แม้ผีจะดุมากดังที่ว่า ก็หาได้กลัว เพราะเรามาดี มาทำคุณงามความดีเพียงอย่างเดียว มิใช่ว่า จะมารื้อหาสิ่งของเก่าแก่โบราณ ผีป่าเขารู้ความจริง เขาก็ไม่ทำอะไรอาตมาหรอก ขอบใจมากที่เป็นห่วง เมื่ออธิบายให้ญาติโยมฟังจนเข้าใจดีแล้ว เขาก็พากันกลับไป พระอาจารย์เปลี่ยน พร้อมกับคณะ ก็เข้าไปสำรวจดูในถ้ำ แต่ปากทางเข้ามีต้นไม้ใหญ่ และต้นไม้เล็กๆขึ้นจนเต็ม แทบจะไม่มีทางเดิน ดังนั้น จึงขอร้องชาวบ้าน ให้ช่วยถางทางให้ แต่พวกเขาไม่กล้า ด้วยความเกรงกลัวผีจะทำร้ายเอาถึงตาย ที่สุด พระอาจารย์เปลี่ยน ก็ได้บอกขอยืมมีด แล้วให้น้องชายคนเล็ก ที่ติดตามมา ทำการถางทางบริเวณปากทางเข้าถ้ำ จนเดินได้สบาย พร้อมกับเก็บใบไม้กิ่งไม้ ตลอดถึง การทำความสะอาดภายในถ้ำ ให้ดูกว้างขวางขึ้นอีก ภายในถ้ำเขาทองนี้ มีพระพุทธรูปอยู่3 องค์ แต่ทุกองค์ ได้ถูกทำลายให้เกิดความชำรุดเสียหาย จากน้ำมือของคนร้าย ที่คิดจะมาขุดสมบัติ ซึ่งแต่ละองค์ ก็ล้วนอยู่ในสภาพเดียวกันหมด นอกจากนั้น นอกถ้ำก็มีองค์พระเจดีย์ ที่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุม องค์เจดีย์โดยรอบๆซึ่งเปลือกไม้ใหญ่ โอบล้อมรอบเป็นรูปร่างพอมองรู้เขา นับเป็นสิ่งที่ดี ควรจะรักษาความสะอาดให้ แม้ถ้ำนี้ จะเล็กไปหน่อย ทางเดินจงกรมก็มีจำกัด แต่เวลาปฏิบัติธรรม ก็ออกจะสงบดีพอสมควร ทางเดินจงกรมมีทางเดียว เวลาเดิน ท่านก็จะผลัดกัน คือเดินได้พอสมควรแล้ว ก็จะหยุดให้พระอีกรูปเดินบ้าง ทำอยู่อย่างนี้ พระอาจารย์เปลี่ยน และคณะ มีความสุขสงบ ได้ตามอัตภาพ ชาวบ้านให้ความศรัทธาเป็นอย่างมาก ก็มีสาเหตุที่ว่า เคยเล่าลือว่าผีดุ แต่เมื่อภิกษุทั้งสามรูปไปอยู่ ก็ไม่มีอะไร เขาก็คิดว่า ต้องมีอะไรดีจิตใจก็บริสุทธิ์ ไม่คิดมาเอาของ เหมือนดังคณะอื่นๆหลังจากทำความเพียรอยู่เป็นเวลาหลายวัน ก็นับได้ว่า ชาวบ้านมีความเคารพพระธุดงค์ชุดนี้เป็นอย่างสูง พระอาจารย์เปลี่ยนและหมู่คณะ ได้รับความสะดวกสบายพอสมควร เพราะสถานที่การภาวนา และชาวบ้าน ล้วนมีความพอดีทั้งสิ้น ดังนั้น จึงเบาใจ ที่จะอยู่ปฏิบัติธรรมต่อไป พระอาจารย์เปลี่ยนและหมู่คณะ ได้กรุณาเล่าให้ฟังว่า เมื่ออาตมาทำความสะอาดถ้ำ และที่ลานหน้าถ้ำเสร็จแล้ว ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ได้มาบอกความจริงให้ฟังว่า พวกเขาเชื่อว่า อาตมาและคณะ เป็นพระผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ จึงขอบอกความจริงว่า ในถ้ำเขาทองนี้ ข้างบนจะมีทางขึ้นไป แล้วจะมีโพรงถ้ำอีกชั้นหนึ่ง ภายในถ้ำข้างบนนั้น จะมีสิ่งของอันศักดิ์สิทธิ์ คือเหล็กไหล จากคำบอกเล่าของคนโบราณ แต่เมื่อไม่นานมานี้ มีทหารเอาปืนใหญ่มายิง ลูกกระสุนก็ด้าน เอาปืนคอมายิง ก็ไม่ระเบิด ท่านลองขึ้นไปพิสูจน์ดูเถิด ชาวบ้าน ได้วนเวียนมาบอกให้รู้เรื่องเหล็กไหล เป็นเวลาหลายวัน จึงทำให้อาตมาอยากรู้ความจริงบ้าง ดังนั้น จึงได้ชวนคณะ เข้าไปสำรวจถ้ำ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะกลัว ดังนั้น อาตมาจึงเตรียมไฟฉาย พร้อมด้วยเทียนไข ไม้ขีด ลอดถ้ำเข้าไปสำรวจดู จิตใจของอาตมานั้น ปลอดโปร่งดี ไม่มีความหวั่นวิตกอันใด อากาศภายในถ้ำก็ถ่ายเทสะดวก ไม่อับไม่ชื้น ภายในถ้ำมีองค์เจดีย์ ข้างๆหน้าเจดีย์มีแท่นหินนั่งภาวนา ข้างๆองค์เจดีย์ถูกขุดทำลาย เอาสมบัติไปหมดแล้ว ภายในถ้ำไม่มีอะไรจะน่ากลัว จึงเรียกคณะและน้องชาย ให้เข้าไปดูด้วยกัน ทุกคนไม่เข้าด้วยความกลัว มีแต่หลวงพ่อสุพรรณเท่านั้น ที่เข้าไปดูภายในถ้ำนี้กับอาตมา อาตมาได้ตรวจค้นดูว่ามีเหล็กไหลจริงไหม ขอดูเป็นขวัญตา ตรวจดูจนทั่ว ก็ไม่พบ คณะของเราอยู่ปฏิบัติธรรมที่ถ้ำเขาทองนี้ได้ไม่นาน หลวงพ่อสุพรรณท่านก็ชวนออกเดินธุดงค์ต่อไป การเดินธุดงค์กรรมฐานของพระอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปทีโปมิได้กำหนดจุดหมายปลายทาง เพียงแต่หาสถานที่อันเหมาะสม แล้วเข้าพำนักนั่งภาวนาไป เมื่อติดขัดตรงไหน ก็ค่อยๆพิจารณาทำความสงบให้เกิดขึ้น แล้วตั้งคำถามเอาเอง จะเป็นความจริง หรือความเท็จ ก็จะต้องสอบครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ต่อไป7ครั้ง 10 ครั้ง เมื่อจิตละอุปาทาน วางตัวเป็นกลางได้ สิ่งที่ปรากฏก็จะชัดเจน เป็นธรรมะอันแท้ ถึงแม้จะไม่มีชื่อเรียกว่าอะไร แต่สิ่งที่เกิดรู้เห็นจากภายในนั้น ยังประโยชน์ให้จิตใจก้าวหน้าต่อไป สิ่งนั้นก็ถือเป็นผลดีในการภาวนาคำว่า ปัจจัตตัง ผู้ปฏิบัติพึงรู้ได้เฉพาะตน ใครไม่มีสอนหรอก นอกจากบอกอุบาย แล้วนำไปปฏิบัติเอง และนี่ก็คือเรื่องราวการเดินธุดงค์ของพระอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปทีโป เรื่องการแผ่เมตตา ช่วยเหลือนักรบโบราณ และการมองเห็นพญานาคด้วยทิพจักษุ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ